พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า พระเยซูเจ้าบอกว่าไม่มีความรักใดใหญ่เท่ากับความรักที่ใครคนหนึ่งได้ตาย เพื่อคนอื่น เพื่อมิตรสหาย มันเป็น ข้อความที่จะต้องทำให้เราคิดอยู่เสมอว่าที่เรารักคนอื่นเนี่ย เรารักได้กี่เปอร์เซ็นต์อย่างไรลึกตื้นหนาบางเพียงใด แต่ถ้าว่าเรารักเขามากเนี่ย เราจะยอมเสียสละ ความสะดวกสบาย เสียสละวันเวลาหรืออะไรให้เขาบ้างหรือเปล่า วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องทหารคนหนึ่ง ซึ่ง เป็นคนที่ ยอมเสียสละชีวิตของตนเองโดยที่ไม่ได้ตายเนี่ยนะครับ เขาก็เล่าเรื่องว่าเป็นเรื่องจริงด้วยว่าวันหนึ่งคุณพ่อคนหนึ่งก็เล่าเรื่องถึงชีวิตของเขาในเวลาที่เป็นทหารเกณฑ์เนี่ย มีการฝึกอย่างโหดร้ายทารุณพอสมควร วันหนึ่งมีนายสิบที่เป็นครูฝึกของพวกเขาก็เดินเข้ามาแล้วก็ขว้างระเบิดมือใส่กลุ่มทหารหนุ่มเหล่านี้ ทุกคนวิ่งหนีและหาที่กำบัง เพราะว่า อันตรายจาก ระเบิดเนี่ยมันก็ฆ่าคนไปเยอะแล้ว และนายสิบผู้ฝึกก็บอกว่ากลับมากลับมา ฉัน ปาระเบิด ที่ไม่ได้ถอดสลักให้ระเบิดหรอก ที่ทำไปก็เพื่อจะได้ดูปฏิกิริยาของทหารว่ามีความกล้าหาญเพียงใด วันต่อมา ก็มี พวกทหารใหม่เข้ามาอีกและนายสิบคนนี้ก็บอกกับทหารเก่าเมื่อวานนี้บอกไม่ให้พูดอะไรที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ กับทหารใหม่ เพราะฉะนั้น เขาก็ทำเหมือนกันอีกก็คือเดินเข้ามาในกลุ่มของพวกทหารใหม่แล้วก็ ทิ้งระเบิดใส่พวกทหารใหม่ ทหารใหม่ซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นระเบิดที่ยังไม่ได้จะไม่ระเบิดเนี่ยนะก็กระโดดไปคร่อมเอาระเบิดลูกนั้นไว้เผื่อว่า ลูกระเบิดนี่ถ้ามันระเบิดจะไม่ได้ถูกคนอื่นนะ เป็นการเสียสละที่ เขาทำด้วยความจริงใจแต่เขาก็ไม่รู้ว่าระเบิดนั้นน่ะเป็นระเบิดที่ฝึกไว้สำหรับ ฝึกทหารฝึกจิตใจของทหาร และในปีนั้นเอง ก็มีการให้เหรียญกล้าหาญแก่ผู้ที่ทำความดีใน ค่ายทหารเนี่ย ก็เป็นหนุ่มคนนี้เอง ที่เขาได้เลือกออกมาว่าเป็นคนที่ยอมสละชีวิต เพื่อคนอื่น ทั้งๆที่ระเบิดก็ไม่ได้ระเบิดแล้วก็ไม่ใช่ในเวลาสงคราม แต่เนื่องจากว่าใจเขาเด็ดเดี่ยว ฉะนั้นเราจึงเห็นว่าการที่เขายอมสละชีวิตเพื่อคนอื่นเนี่ย คนอื่นก็เป็นหนี้ชีวิตกับเขาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ พระเยซูเจ้าเองก็ได้ตายเพื่อพวกเรา บนไม้กางเขน และถ้าว่าพระองค์ไม่ได้ตายเพื่อพวกเรา ป่านนี้พวกเราก็จะเป็นอย่างอื่นไปแล้ว และขอบคุณพระเป็นเจ้า ที่ยอมสละชีวิตเพื่อให้พวกเราได้มีชีวิตใหม่ และเป็นต้นในช่วงปัสกาเนี่ย พวกเราต้องการกำลังใจจากพระองค์มากเหลือเกิน ในช่วงที่มีโควิดที่กำลังระบาดอยู่เนี่ย ทำให้พวกเรา รู้สึก ไม่มีความสุข จะไปไหนมาไหนต้องมีหน้ากาก และยังไม่พออีกว่าไปหาคนนั้นเนี่ยจะติดหรือเปล่า ไปงานนี้จะไม่ติดไหม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงนี้ รู้สึกว่าจะมีคนติดมากขึ้นเหลือเกิน แล้วก็มีคนตายด้วย เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องได้ มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็ให้เรารักกันและกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ